สวัสดีครับ หายไปกันหลายวันเลยนะ กลับมาพบกับช่องของพ่อหมอนะครับ เป็นช่องที่ดูดวงเกี่ยวกับเรื่องของความรักความสัมพันธ์ พี่หมอจะใช้ไพ่ไทยถามพลังงานจักรวาลว่า ความรัก ระหว่างคุณและเขาคนนั้นที่เงียบหายไป วันนี้ เขารู้สึกอย่างไร ถึงคุณเขาอยากบอกอะไรกับคุณบ้างในความรู้สึกในวันนี้ ถ้าพร้อมแล้วเราไปสุ่มกันเลย เขาอยากบอกอะไร เขาลืมคุณไปแล้วใช่ไหมที่เงียบหายไป หัวใจเขายังพูดถึงคุณอย่างไรบ้าง เขายังรู้สึกกับคุณยังไงณวันเวลานี้ เอาละ พร้อมแล้วเราลองไปเปิดไพ่ดูนะ เขายังคงนิ่งอยู่เลย มีอีโก้มากเลยคนนี้ กำลังคิดวางแผน จะเปลี่ยนแปลงอะไรล่ะ จะมาพูดคุยเนี่ย สิ่งที่เขาอยากจะบอกถึงความในใจ จากพลังงานของไพ่อะ สิ่งที่เขาคนนั้นนะอยากจะบอกก็คือว่า ฉันพยายามเข้มแข็งนะ แต่หัวใจก็ยังมีคุณ เขาอยากให้คุณรู้ว่า แม้เขาจะนิ่ง ดูเข้ม หรือดูเหมือนไม่แคร์อะไรเลยในสายตาของคุณ แต่อีกด้าน เขาเฝ้าภูมิใจในสิ่งที่เคยมีด้วยกัน ราวกับความรักของคุณคือชัยชนะที่เขาไม่มีวันลืมได้เลย เขาอาจไม่ได้แสดงออก แต่เขายังคิดถึง ยังมีภาพของคุณอยู่ตรงบัลลังก์ในใจของเขาเสมอ เขาไม่รู้ว่าทำลายสิ่งที่เรามีไปทำไม เขาเจ็บกับสิ่งที่เกิดขึ้น เหมือนโลกพังทลายลงไปโดยไม่รู้ตัว และตอนนี้เขายืนอยู่ตรงทางแยกของใจ คิดทบทวนว่าถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ผมจะเลือกทำแบบเดิมหรือเปล่า ฉันจะเลือกทำแบบเดิมหรือเปล่า เขายังมองไกลออกไป ยังคิดถึงคุณ แม้ไม่รู้ว่าทางนั้นยังมีสำหรับเขาอยู่ไหม เขาอยากพูดความจริงแต่กลัวว่าโชคชะตาจะพาเราหมุนห่างกันไปอีก เขามีบางอย่างที่อยากจะพูดจากใจ ความจริงความรู้สึกที่เก็บไว้ และความคิดที่วนไปมาไม่จบ แต่เขาก็กลัวว่าถ้าเขาพูดออกไป มันจะเปลี่ยนทุกอย่าง และเขาอาจเสียคุณไปจริงๆ เขาหวังว่าโชคชะตาจะพาคุณกลับมาในวันที่เหมาะ วันที่เขากล้าพอที่จะพูดทั้งหมดด้วยตัวเอง เขายังยิ้มได้เมื่อคิดถึงคุณ และหัวใจของเขายังมีแสงไฟเล็กๆสำหรับคุณ เขาไม่ได้ลืมรอยยิ้มช่วงเวลาดีๆ มิตรภาพดีๆที่เคยมีร่วมกัน มันยังเป็นภาพที่สว่างไสวในใจเขาเสมอ และแม้วันนี้เขาอาจยังไม่รู้ว่าจะทำยังไงต่อ เขายังเป็นแค่เด็กน้อยในเรื่องของความรัก แต่เขาอยากเริ่มใหม่ อยากส่งข่าว อยากมีสัญญาณเล็กๆ ที่เชื่อมเขากลับไปหาคุณอีกครั้งหนึ่ง โดยสรุปแล้ว เขาอยากจะบอกคุณว่า เขายังคิดถึงคุณอยู่ แม้จะพยายามทำตัวเข้มแข็ง เขาเสียใจในสิ่งที่พังไป เขามีความจริงในใจที่อยากพูด และเขายังมีความสุขทุกครั้งที่นึกถึงคุณ เขาหวังว่าโชคชะตาจะทำให้เราได้กลับมาเจอกันใหม่ ในวันที่เขากล้าพอที่จะบอกคุณทุกอย่าง นี่คือความรู้สึกจากพลังงานของไพ่ เขาอยากบอกอะไรอีก เราจะให้ไพ่บอกความรู้สึกของเขาที่มีในวันนี้อีก เขาอยากบอกคุณอย่างไรอีก เขาอยากบอกอะไร สำหรับไพ่ที่เสี่ยงเพิ่มมา เขาอยากจะบอกว่าเขารู้สึกว่าสิ่งที่ความตั้งใจที่เขาทำมันในความรักนี้ เขารู้สึกว่าเขาหมดแรงแล้ว แล้วก็รู้สึกว่ามันจบลงไปแบบที่เขาก็ไม่ได้อยากให้มันเป็น เขาอยากบอกว่าที่เขาเงียบไปไม่ใช่เพราะไม่แคร์ แต่เป็นเพราะเขารู้สึกเหมือนพยายามเท่าไหร่ก็ไม่มีทางที่ดีพอ ความเหนื่อยล้าแบบลึกๆในใจเขา เหมือนหมดหวัง เหมือนทำอะไรไปก็เจ็บ และสุดท้ายเขารับไม่ไหวกับความเจ็บปวดตรงนั้นอีกแล้ว บางทีเขาอาจยอมแพ้ไม่ใช่เพราะไม่รัก แต่เพราะเขารู้สึกว่าตัวเองไม่ใช่ คนที่สามารถมอบสิ่งดีๆ ให้คุณได้อีกแล้ว มันเจ็บแบบล้มทั้งยืน เขาอาจร้องไห้เงียบๆตอนตัดสินใจจากไป เพราะในใจเขาก็ยังมีคุณอยู่เต็มไปหมดเลย เขามองคุณว่าคุณเป็นคนที่งดงามที่สุดในใจ แล้วเป็นคนที่อ่อนโยน แล้วก็เปี่ยมด้วยพลัง เข้าใจเขาทุกอย่าง แล้วก็มีแสง เจิดจ้า สว่างไสว เขายังมองเห็นคุณว่าเป็นคนที่วิเศษมากๆ คุณคือภาพของคนที่มีความอบอุ่น ความใจดี ความอ่อนโยน และในขณะเดียวกันก็มีความมั่นใจและก็กล้าหาญ มีไฟในตัว เขายังรู้สึกเหมือนตัวเองด้อยกว่าคุณมากๆในบางช่วงเลย และบางทีเขาอาจเงียบไป เพราะเขาคิดว่าคุณดีเกินไปสำหรับเขา เขาอยากจะบอกว่าเขานึกถึงคุณเสมอในแบบที่สวยงามที่สุด แบบที่ดีที่สุด และไม่เคยเจอมาก่อน และเขาก็หวังว่าแสง ความโดดเด่นในตัวคุณจะไม่ได้ดับลงเพราะความเงียบของเขา สรุปแล้วเขาก็เงียบไปเพราะความรู้สึกตัวเองไม่มีคุณค่าพอแล้วก็ล้มเหลว ที่เขา ไม่กล้าที่จะพูด เขารู้สึกว่าเขาทำพังลงไป และมันก็เจ็บสำหรับเขาไม่น้อยไปกว่าคุณเลย แต่เขายังมองคุณเป็นคนที่ ดี น่ารัก แล้วก็เป็นคนที่ เขาเคารพรัก แล้วก็ภาคภูมิใจได้ แม้จะไม่ได้ครอบครองอีกแล้ว อันนี้เป็นความรู้สึกของเขา ขอค้นใจเขาอีก สักสองคู่ดีกว่า เขาก็คิดว่ามันจบแล้วนะส่วนหนึ่ง เขายังมองถึงความผิดพลาด แต่ใจก็ยังอยากจะเริ่มต้น ขอ พลังงานจักรวาล ลองไถ่ถามตัวเขามาอีกทีหนึ่งว่า เขารู้สึกอย่างไร เขารู้สึกอย่างไร เขาอยากบอกอะไร เขาจะทำอะไรต่อไปอะ10ไม้เท้า หนักเหลือเกิน เสียใจ มีโอกาสกลับมานะ และเขาก็อยากบอกคุณว่า ฉันแบกทุกอย่างไว้อย่างเงียบๆ หวังว่าสักวันคุณจะเข้าใจว่าฉันไม่ได้ลืม แต่ในความพยายามนั้น ฉันพังลงและพบความเงียบคือเสียงร้องไห้ของฉันเอง ฉันยังคงมองย้อนกลับไปเสียดายทุกวินาทีที่เราเคยมี แม้จะมีสิ่งใหม่อยู่ตรงหน้า แต่หัวใจฉันยังว่างเปล่า เพราะคุณไม่อยู่ตรงนี้แล้ว ฉันอยากเริ่มใหม่กับคุณอีกครั้ง แต่ในเมื่อฉันกลับมีแค่ความลังเลและความกลัว ฉันไม่อยากพาคุณไปเจอความผิดหวังอีก จึงเลือกที่จะเงียบ แทนที่จะพูดว่ากลับมานะ คุณคือความอบอุ่นของโลกทั้งใบ แต่ฉันยังหลงเหลือในหมอกแห่งความกลัว ฉันอยากเดินไปหาคุณอีกครั้ง แต่ขาของฉันยังสั่นไหวในความมืดที่สร้างขึ้นเอง นี่คือพลังงานความรู้สึกของคนที่คุณมีประเด็นด้วย ซึ่งคนคนนี้นะ เป็นคนที่มีอีโก้ เป็นคนที่มีพลังงานของความเจ็บปวดที่อยู่ข้างใน เป็นคนที่ไม่เรียกว่าไม่อยากจะแสดงออกความอ่อนแอ เขาพยายามทำตัวให้ดูดีทุกๆอย่างเลย แต่หัวใจของเขาบอบช้ำมาก มีร้องไห้แล้วก็มีคิดถึง และก็โทษตัวเองอยู่ในวังวนแห่งความรู้สึก นี่คือพลังงานของคนที่มีประเด็นกับคุณนะ เป็นข้อความที่เขาอยากจะบอกคุณในค่ำคืนนี้ ใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้ น่าจะไม่ใช่เรื่องบังเอิญนะครับ ที่คุณมีประเด็นในการที่จะเลิกลา และหายเงียบไปกับคนที่คุณรัก เขามีอีโก้ ทุกอย่างขาดการติดต่อไปเรียบร้อยแล้วนะ วันนี้เขารู้สึกเจ็บปวดและทุกข์ทรมาน ไม่กล้าที่จะกลับมา เพราะรู้สึกว่าตัวเองดีไม่พอและไม่พร้อมในความสัมพันธ์นี้ ใจจริงก็อยากจะกลับมาอยู่นะครับ เอาละฝากกดเครื่องหมายบวกนะครับ และกดหัวใจให้ด้วยนะครับ พิมพ์เรื่องราวความรักของคุณมานะครับ ถ้าคิดว่าพลังงานความรักนี้เป็นของคุณ และฝากกดบันทึกเป็นรายการโปรด และรีโพสต์ซ้ำนี้ไปที่หน้าฟีดของคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วเราจะกลับมาไถ่ถามพลังงานความรักความคิดถึงในเรื่องของสิ่งที่เขาติดค้างในใจนะครับสำรวจความคิดของเขาในทุกๆวันว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณนะสำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากนะครับที่ติดตามนะครับ สวัสดีครับ